จังหวัดราชบุรี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีกำหนดจัดงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2567 ณ บริเวณรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี ปีนี้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ประดับไฟสวยงาม ชมขบวนแห่ของดีเมืองโอ่งจาก 10 อำเภอ การแสดงหนังใหญ่วัดขนอน การออกร้านมัจฉากาชาดการแสดงสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ การประกวดพืชผักผลไม้ และมาร่วมเชียร์การประกวดธิดาโอ่ง การประกวดร้องเพลง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น การแสดงของชมรม To be Number One และรับชมความสวยงามของการเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก ทุกวันมีการแสดงรำวงมหาไทย การแสดงดนตรีของนักเรียน การแสดงศิลปะวัฒนธรรม เวทีกลางชมศิลปินนักร้องชื่อดัง ร่วมชิมและช็อปบนถนนอาหารอร่อยจากร้านค้าชื่อดัง ท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 ปีนี้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 จัดกิจกรรมดีๆที่ไม่ควรพลาด มาร่วมชมขบวนแห่ของดีเมืองโอ่ง นำทัพโดยจังหวัดราชบุรี และขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่ 10 อำเภอ ชมนิทรรศการปลาสวยงาม ชมนิทรรศการเพื่อประชาสัมพันธ์ของดีเมืองราชบุรี พร้อมทั้งมาร่วมช็อปไปกับการออกร้านมัจฉากาชาดสินค้าโอท็อป1ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ สินค้าอุตสาหกรรม สินค้าพาณิชย์ มาร่วมชิมเพลินๆบนถนนอาหารอร่อยจากร้านค้าชื่อดังของจังหวัด มาส่งแรงเชียร์การประกวดธิดาโอ่ง ชิงเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัล การประกวดร้องเพลงหญิงชายของผู้นำท้องถิ่นชิงเงินรางวัล 5,000 บาท และโล่รางวัล การประกวดร้องเพลงหญิงชายของผู้นำท้องที่ชิงเงินรางวัล 5,000 บาท และโล่รางวัล การประกวดพืชผักผลไม้ รับชมความสวยงามของการเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก ชมการแสดง To be Number One การแสดงรำวงมหาไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงดนตรีจากนักเรียน การแสดงดนตรีย้อนยุค การแสดงหนังใหญ่วัดขนอน และมาลุ้นรับโชคกับการออกรางวัลสลากกาชาดเพื่อการกุศล มาถ่ายรูปกับจุดเช็คอิน อุโมงค์ไฟ และการประดับตกแต่งไฟที่สวยงาม พร้อมสนุกสนานไปกับการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น เอฟวิทยวัฒน์ หนิงเดอะวอยซ์ ทิดแอม บากคนซัว วงเอเชียเซเว่น วงเลมอนี โมนิก้า วง Clockwork Motion Lead เอิร์ธภัทรวี ดิดคิตตี้ และวงเพลงกล่าว งานนี้ยังพิเศษสุดๆ วันที่ 1 เมษายน พบกับดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชร ในช่วงพิธีเปิดงาน และวันที่ 7 เมษายน พบกับดีเจบุ๊กโกะ ธนัชพันธ์ ปุรณาชีวาวิไล ที่จะมาร่วมกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์กับเหล่าเซเลบริตี้ราชบุรี บอกเลยงานนี้พลาดไม่ได้ แถมยังจัดกันถึง 10 วัน 10 คืน 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2567 ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ณ บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี จัดงานโดยจังหวัดราชบุรี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567